ใหญ่ได้ขาวแจ่มๆว่ะเนาะ เออ ว่ะ ได้ปลดปล่อยสักทีเนี่ย อ้าว
น้องสา
ไปไปไปไหมไปไปไหม
ไป
ไป มาไปไหม เอาไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
โอ้ เฮ้ย ตั้ม
ไปรับที่บ้านกัน สวัสดีค่ะผู้ปกครองของน้องอะไรคะน้องว่าน น้องว่านพ่อมาแล้วครับ เป็นไร
ที่บ้านเป็นไรอ่ะที่บ้าน
พ่อผมโดนพวกนั้นลวนลามอีกแล้วครั้งนี้ผมทนไม่ไหวแล้วพ่อ
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อไปไปดักที่ห้องน้ำเลย
เป็นไรเหรอว่าน ว่านเราโดนไอ้พวกนั้นลวนลามอีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรนะชีวิตยังต้องก้าวต่อไป โอเคว่านขอบคุณมากนะ
ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ท
คุณมีพยานหรือเปล่าคุณมีพยานหรือเปล่า
ำผมไม่ได้ทำ เฮ้ยมีกล้อง
ไปยุ่ยแจ้งตำรวจนะครับ
มึงไม่หยุดสักที